อ่าอย่าแหละ อ่า สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบึ้มบ้านกันนะครับ
บึ้มบึ้มบ้านเลย
สังเกตบึ้มบ้านบึ้มบ้าน สังเกตได้ว่าที่พื้นมี ที เอ็น ที เต็มไปหมดเลย
บ้านแม่งกวนตีน
นั่งทำกันก่อนหน้าจะอัดนิดนึง เพราะว่าคนทำแบบแม่งกวนตีนนะครับ แม่งทำทางออกไว้หลังบ้านเรา เพราะฉะนั้นเราจะบึ้มบ้านทิ้ง ถ้าว่างจะตามไปบึ้มเหมืองมันอีกทีนะครับ แมปนี้ชื่อว่าแมป Redstone นะครับ
ที่ออกไม่ได้
อ้าว
วาง
เอ่อ มีคนอีกคนหนึ่งชื่อว่าท่านคิม
เฮ้ยวางเยอะๆเลยนะแล้วก็ไปบึ้ม ไปบึ้มจากบนหลังคาเอาอะ
ใช้ชื่อยากชิบหาย ชื่อว่าคิมไลท์ ชื่อตั้ง
อ๋อ
ชื่อตั้งง่ายๆก็ไม่เป็น ไปวางบนหลังคาด้วย วางบนหลังคาด้วย นี่ครับท่านคิมไลท์ เย่
ถ้ามึงวิ่งหนีทันนะ
เออ วิ่งหนีวิ่งหนีให้ทัน
รอกูว่ารอกดวาร์ปเลย
เออ กดวาร์ปไปด้วย
มาเดี๋ยว
วันนี้เราจะวาง ที เอ็น ที บนบ้านกันนะครับ
เอาครับวางไว้บนหลังคาแล้ว
โอ้ โว้โว้โว้
ออนมาเร็ว
โว้ อะไร
จะมาวางบนหลังคานะครับ
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยทำไมมันลอยจากพื้นวะ เฮ้ยปอน
อะไร ปั๊บปั๊บ
ให้เป็นแบบบล็อกสี่เหลี่ยม ที เอ็น ที เฮ้ยเจาะ
อ่า ระวังใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ตรงกลางเฮ้ยเจาะรูตรงกลางนะแล้วก็คือจะปรับได้แล้วเจ็บ
ครับ เออเจาะรูตรงกลางไว้ด้วย เราจะใช้ ที เอ็น ที ไปทั้งหมด ไม่ต่ำกว่า ร้อยถึงสองร้อย อัน
ประตูนะครับเดี๋ยวคนเข้าบ้านได้
นั้น โลกโลก โลกบึ้มแน่นอน ที เอ็น ที House ของเราก็เสร็จแล้วครับ หลังคาบ้าน หน้าบ้านประตูบ้าน
ครับ
กรอบบ้าน สังเกตได้ว่า
ก็เข้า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 ไปดูในบ้านครับเข้าไปดูในบ้าน
ท่าน ท่านคิมไลท์อยู่ข้างใน
โอ้ย อย่าเพิ่งนะขอวัดครับ
ท่านคิมไลท์อยู่ข้างใน
ไปนะครับ แพลตฟอร์ม
อ้าว คิมไลท์หาย
อ่าครับ
อ๋อ นี่ไงวันว้ามาแล้ว
ครับเชิญเชิญประตูเข้าไปดูในบ้านนะครับเปิดกด
ปั๊บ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 
อ่าเปิดครับ
อ่า เราอุด เราเราได้การอุดเข้าไปในบ้านด้วย
อ่าพูดครับนี่ครับนี่บ้าน
อ่า
ที เอ็น ที ครับ
นี่บ้าน ทีเอ็นที
พื้นฐานนี่เป็น ที เอ็น ที ทุกอย่างครับ
เราได้ทำรูไว้ตรงนี้
เพื่อโยนไฟลงไป
เพราะว่าเพื่อโยนไฟลงไป พอไฟหล่นไปเสร็จ
อ๋อเพิ่งข้างหน้ายังข้างข้างหน้ายังปิดไม่หมดเลย
พอไฟหล่นไปเสร็จปุ๊บมันก็ บูม โลก โลกแบน ขณะนี้เราทำการวางใกล้จะเสร็จแล้ว ก็ท่านกิมหายไปไหน แต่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 
เฮ้ยไปไปดูตรงกลางก่อน
อะไรอะไรอะไร โอ้ย ไปนู่นทำไมเนี่ย พี่อยู่ทำไมตรงนู้นเนี่ย
เฮ้ย ที เอ็น ที อยู่ไหนอีก ไหน
ทีทีหมดแล้วอ่ะ
เต็ม
เสกก่อน
ที เอ็น ที เต็ม ที เอ็น ที
โอเค โอเค แป๊บหนึ่ง
เต็มนี้มันยังไม่